เอาละครับก็กล่าวสวัสดีครับมาอยู่ผมLunLa Channel เช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่ในเกม RoV นะฮะ <coughs> มาเลย มาเลยได้ไหมมาก็ได้มาไปเถอะ <coughs> หัวเราะช่างเจ้า นะครับก็ <coughs> วันนี้เราก็มาอยู่ใน rank นะครับ rank ของผมอยู่ที่ Commander 2 3แหละ Commander 3เมื่อกี้เพิ่งตก <coughs> เอาวะแบนโทรนว่ะ เขาจะได้โมเลนนะฮะ <coughs> เมกะซับเปิดก่อน <coughs> ไม่ใช่กูเล่นอะไรวะ คิดไม่ออกเว้ย เมกกับซับเปิดก่อนนะ คิดหนักว่ะ ให้ซับเปิดก่อน แอททิด ทูเลนว่ะ <coughs> วาแวนว่ะ <coughs> ขอชนะได้ไหมขอชนะได้ไหมขอชนะได้ไหม พิมพ์ไปพิมพ์ไป ขอชนะ ได้ไหม ขอชนะได้ไหม <coughs> เอาว่ะ ชักแม่น้ำทั้งห้านะทุกคน โอ้โหตัวแม่งต่อกรยากว่ะ เอาแวนมาโยน <coughs> โอ้ยโยนกูนี้ยังมีมาแล้วโอ้ยตัวอะไรป่า <coughs> วาซัน วาซัน เคลีไม่ได้ ดูครับดีไหมไม่ เอ้ยวอลขาดโอเคก็วอลขาดโอเคเอาวอลมาดีกว่า ว่ะคลิกเน็ตว่ะ <coughs> อย่าเพิ่งพูดมากอย่าพูดมาก เฮ้ยเหยียดเคเหม็นปากก็มาว่ะ โอ้ยริมว่ะ โอ้ย จะคอยดูเชดเค โหมันตี้ที่หลบ skill แม่งเยอะเฮี้ยๆด้วย อ่ะครับก็ rune ใช้เป็น rune นี้เนาะ เน้นคนในการเคลื่อนที่แล้วก็ตีเร็วของแท้ง นะครับเอามาเก็บ stack 10 stack เนาะแล้วก็ figure ส่วนของผมใช้ก็น่าเป็นของเซตนี้แหละ <coughs> ส่วนพลังแฝง อันนี้น่าจะโอเคนะทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับ แล้วก็เข้ามาในเกมนะครับ <coughs> เจ้าไง ลิเตอร์ เข้าไปออฟนะฮะ ผมอัพ หนึ่งนำก็ได้ เพราะส่วนใหญ่ผมตัวนี้ผมติดอัพ2ไง นี่อยู่ในป้อมตั้งความเสียหายอยู่ในป้อมตั้งความเสียหาย โอ้กูลืมไปเลนกลาง
Mercy's for the weak.
ต่อยก่อนก็ได้มั้ง กูก็ยืนนานเกินกูยืนนานเกิน แล้วกูไม่ออกของโลมเรา ขาของโลมด้วยครับ เอาแล้วลิเตอร์เอาแล้วลิเตอร์ จะกูการมึงยังไง โอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเลยนะเยอะเลยนะตัวแค่เนี้ย ไม่ได้เว้ย ต้องคุมแวนสินะตานี้ แวนกูนิ่งนิ่งนิ่งมาก ไงยิงหัวยิงหัว นี่ชักหน้าโคตรปัญหาเลยแม่ง <laughs> มันล้างใบกูได้เหรอวะ เสร็จไม่ถึง โอ้ยืนให้แล้วยืนให้แล้วยืนให้แล้ว ต่อต่อ อุ๊ยโอ้โหโดนแทงก่อน บิดช้าไป แมวแมวพอแล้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 ว แม่งกลางตีขู่ด้วยปล่อยหาขี้ราชันขู่ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย <coughs> โล่ดีกว่าตอนนี้โล่น่าจะโอเคสุด ริม014ว่ะริมน่าจะโซโล่มาละ ไม่ได้สักคิว แวนกูก็เหมือนกันละ <laughs> 013โอ้น่าเศร้าแวนนะ อ้า มันยิงกู โอ้ย เออ แม่งคิกแนทมึงก็หมุนอยู่นะไอ้เหี้ยเออชักช้า สวยสวยสวยทิปทิปทิปมันคิวไหมบินบินก่อนก็ได้เพื่อนเพื่อนไม่ต้องรีบหรอกเออกระแทกเออสวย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  สวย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  มึงดันป้อมต่อเลยเออสวยสวยสวยเอาป้อมตีอีกเอา ใส่เล่นบนโดนแล้ว เอาวะ ตานี้ชนะกูขึ้นคอม2นะฮะว้าว ดีใจ พวกมึงแม่งเล่นกันน่ากลัวใช่ไหม สวย เอาก่อนก็ได้เพื่อน ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยยาวถอยยาว แม่งคลิกกูโซโล่เลยมึงคลิกกูโดนสโลด้วยคลิกติดเลสไอ้สัสคลิกติดเลส เอากระโดดใส่เรียบร้อยดีกระโดดใส่เรียบร้อยดีกลางสองคันเรียบร้อยดี นะครับมาต่อนะครับ รู้สึกผมเจอความเสียหายกายภาพเยอะไปเดี๋ยวผมจะ ออกโลสทอนมาต่อไป โลสทอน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  เคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วยก่อนที่ชักแม่น้ำทั้งห้ามันจะ ดันป้อมนั้นแตก โซโล่โซโล่ ดึงไม่โดน ดึงไม่โดน ดึงไม่โดนอ้าวกูดึงไม่โดน เฉยแม่งเบี้ยว นิ้วกูเบี้ยว ว่าคลิกซี่กูไปละ โอ้โห ไอ้โซโล่ดัก เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเกินใจเกินไปหรือเปล่า เกี่ยวกับเกินไปหรือเปล่า ต่อยก่อนก็ได้ แม่งมาเป็นฝูงเลยนะไอ้เหี้ยคนหรือฝูงปลาฝูงนกวะน่ะถอยยาวเลย ถอยยาวเลยไอ้เหี้ยแม่งเยอะสัตว์เลย
Has been summoned.
โอ้ยโอ้ย โอ้ยติดโล่ติดแข็งติดโล่แข็งติดโล่แม่งไม่เข้าสักตัวไอ้สัตว์ เนี่ยโดดเบ้า โดดตัวตายแล้วด้วย ไม่ต้องหลบพุ่มแล้วมึงเห็นมึงแล้ว โอ้ย เข้าไปเต็มตัวไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงทำอะไรกันอยู่เนี่ย เอาวะคิกเน็ตวะ คิกเน็ตโดนป้อมตีด้วย shutdown เพื่อแลกให้มัน shutdown มืออีกทีว่าสั้น โอเคว่ะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ทูเล่นเก่งด้วยฝีมือเหรอวะเกินอะ เราก็จะออกไปนี้นะครับในข้อในการเคลื่อนที่ <laughs> กูลืมดู เฮ้ย solo queue อะ แม่ง solo queue เฉย แม่ง solo queue ใส่กูเฉย โอ้โหเรียบร้อย ตามไม่ทันโว้ย ตัวอะไรวะ ดูครับ เยเก้ขิงซะด้วย ขิงซะด้วย ขิง ไม่หรอกไอ้คิงเน็ตแบกไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะแย่งเยอะไอ้สัตว์ อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลย6 7 8 9 10 11 12ไม่ใช่ยืนไม่อยู่ตี้เราไม่ครบ แยนยัดหน้าแวนยัดหน้าแวนยัดหน้า ฟิกออกฟิกออกตีฟิกออกตีฟิกออกตียังไง shutdown shutdown แล้วตายเลย ยังไง มาฮะมากันต่อ ไม่โดนเว้ย
All kneel before my sight. Get over here! Your tower has been destroyed.
นาวิวแถวนี้ใช่ไหม
Kratos has been defeated.
กูเห็นตีถูกยิงมาอยู่ เออ มา ขนาดนั้นแล้ว เอ้ย สวย แวนแม่งจะเอาให้ได้ว่ะ แวนแม่งจะเอาให้ได้ว่ะ มาต่อไปจะออกเป็นเอจิตนะฮะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอจิตทำไมกูต้องมาออกท้ายเกม ก็ล่ะครับ เอามาต้าน damage ก็ เรียบร้อย ดาบใหญ่ฟาดไป นะครับก็ นะขึ้นคอม2ในที่สุด มาเล่นกันมา 7-8 เกม ขึ้นคอมสักที คอม2ฟริง โอ้ดีใจเป็นบ้าเป็นหลัง มาคิงแดด MVP เฮ้ย แวน MVP เฉย คิดได้อย่างไร นะก็สำหรับ คลิปนี้ก็จากลาไปนี้ดีกว่าทุกคนเนาะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบายครับ